สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเดินที่ Nimis นะคะ Nimis เป็นภาษาละตินนะคะ ที่แปลว่ามากเกินไป ที่นี่จะเป็นงานศิลปะเฉพาะสถานที่โดยลอสวิกนะคะ ที่เห็นโฮเลในสโกเนนะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สร้างด้วยเศษไม้นะคะ ที่มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร สูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร และใช้ตะปูประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ตัวนะคะ เริ่มสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของ Kulleberg ค่ะ ตอนนี้กำลังขับเข้าเขตเมืองเมอร์เลนะคะ เมอร์เลจะเป็นเมืองที่อยู่ชายทะเลนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ Kulleberg เหมือนกันนะคะ เพราะจะอยู่ใกล้กันค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปถึง Kulleberg เราก็ต้องผ่านเมืองนี้นะคะ ในเมืองนี้ก็จะมีวิวทะเล มีตรงท่าเรือเหมือนกันนะคะ สวยงามเช่นกันค่ะ ตอนนี้กำลังขับมาให้ดูตรงท่าเรือนะคะ เห็นด้านหน้าไหมคะ ตรงนู้นนะคะ คือทะเลนะคะ อันนี้คือเส้นทางที่จะเข้าไปที่ Nimis นะคะ ก็คือศิลปกรรมที่สร้างด้วยเศษไม้นะคะ เรากำลังเข้าไปค่ะ สุดท้ายเราก็มาถึงแล้วนะคะ ทางที่จะไป Nimis นะคะ พอเราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานกว้างๆตรงนี้ เขาจะทำเหมือนกระท่อมนะคะ หรือว่าเป็นเพิงให้เราสามารถนั่งได้ แล้วก็จะมีเตาย่างอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่จะเอาเนื้อหรือเอาอะไรมาย่างกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปนะคะ ทางที่เดินก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ดอกไม้ก็บานตามทางของเราไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังเดินเป็นพื้นเรียบอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไต่เขาเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเดินผ่าน เห็นไหมจะเป็นทุ่งหญ้านะคะ เป็นวิวธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ ตามทางที่เดินก็จะเห็นดอกไม้ดอกหญ้ากำลังบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ ลมก็เย็นกำลังสบายเลยค่ะ อันนี้ก็คือแผนที่นะคะว่าเราสามารถเดินไปตรงไหนแล้วก็ยืนดูแผนที่ตรงนี้ได้นะคะ ตามทางที่เดินเราก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ทางเดินก็จะมีก้อนหินขรุขระอยู่ แต่ว่าเขาก็ทำทางเป็นพื้นเรียบให้เราเดินก็จะเห็นมีคนเขาก็มาเดินกันนะคะ เราก็จะเดินตามทางเส้นนี้นะคะ ระยะทางที่เดินก็ไกลพอสมควรนะคะ ข้างทางเราเดินก็จะเป็นหน้าผานะคะ ก็จะได้ยินเสียงคลื่นทะเลนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลค่ะ เราจะต้องเดินไต่เขาลงไปเรื่อยๆนะคะ ทางจะชันมากเลยค่ะช่วงนี้นะคะ เดินก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ากลัวลื่นค่ะ ขาเดินลงไม่เท่าไหร่นะคะ จะไม่เหนื่อย จะเดินลงเร็วมากเลยค่ะ เห็นทางที่ลงไหมคะ ชันมากๆเลยนะคะ ต้องระวังลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ค่อยเดิน บางทีก็จะหาที่เกาะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีใบไม้กลัวจะลื่นลงนะคะ คนเขาก็เดินลงกันไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะชันมากๆนะคะ ต้องระวังมากๆเลยค่ะ เวลาลงค่ะ เห็นไหมคนจะเดินอยู่ด้านล่าง เราอยู่ด้านบนจะเห็นว่ามันลงไปเนี่ยชันสุดๆค่ะ สุดท้ายเราก็มาถึงด้านล่างนิสนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องไต่ลงตามไม้ที่เขาสร้าง อันนี้ก็คือโครงไม้นะคะ ที่เขาใช้ตะปูตอกเป็นแสนๆตัว เราก็ไต่ลงไปด้านล่างค่ะ ก็จะมีช่องเล็กๆให้เราไต่เข้าไปนะคะ เป็นหน้าผาไต่ เราไต่ลงหน้าผานะคะ ตรงนี้ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ลงไป เราก็จะเห็นไหมคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็ลอดตามช่องนี้ไต่ลงไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราไต่ลงมายังไม่ถึงด้านล่างนะคะ แต่ตรงนี้มันมีช่องให้เราลอดออกมาดูวิวด้านล่างได้ก็เลยลอดออกมาดูนะคะ สุดท้ายเราก็มาถึงด้านล่างแล้วนะคะ จะเห็นว่าอันนี้คือโครงสร้างไม้ที่เขาใช้ตะปูต่อ เราก็จะต้องไต่ขึ้นกลับคืนไปนะคะ ทีนี้ทางขึ้นอ่ะชันมากๆเลย จะต้องหอบแน่ๆเลยค่ะ เวลาขากลับเนี่ยค่ะ นั่งพักดูวิวอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยเดี๋ยวจะเดินขึ้นกลับคืนนะคะ ที่เห็นเป็นไม้ทั้งหมดนี้คือ Nimis นะคะตอนนี้เรากำลังไต่ช่องเล็กๆอันนี้นะคะ ปีนขึ้นไปข้างบนกลับคืนค่ะ ตอนนี้แล้วค่ะ ต้องวัดใจแล้วนะคะ ว่าเราจะขึ้นไปถึงข้างบนสุดไหม เพราะว่าทางมันชันเหลือเกินทางเดินนะคะ ขาลงไม่เท่าไหร่ขากลับเนี่ยเหนื่อยแน่ๆเลยค่ะใครที่จะมาไต่หน้าผานิสนะคะ ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ อันนี้ขนาดเดินขึ้นมานะคะ ต้องนั่งพัก สามสี่ รอบเลยค่ะ กว่าจะขึ้นมาถึงด้านบนกลับคืนมาได้นะคะ เหนื่อยมากๆค่ะ อันนี้คือทางที่บอกเมื่อกี้นะคะ ว่ามันชันมีระยะทางอ่ะไกลพอสมควรนะคะ ใครที่ร่างกายไม่พร้อมอย่าลงนิสเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเอาการเลยทีเดียวค่ะพอเราขึ้นมาถึงด้านบนสุดตรงนี้ก็จะเป็นทางเรียบนะคะ ก็จะเดินไม่ชันเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าอันนี้คือหน้าผานะคะ ข้างล่างคือทะเลนะคะ ด้านล่างโน้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่มาติดตามชมคลิปของเรานะคะ ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนก็ค่อยมาติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ